สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวอีบุ๊กของ With Love นะครับ เรื่องดีไซน์รักคุณนักออกแบบ เรื่องนี้นะครับมันมีความยาวทั้งหมด สี่ เล่มจบนะครับผมซึ่งสำหรับเรื่องดีไซน์รักคุณนักออกแบบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่ากู่เมี่ยวอี้ตัวของกู่เมี่ยวอี้เธอเป็น interior ตกแต่งภายในนะครับผมเธอเนี่ยทำงานบริษัทแห่งหนึ่งนะเป็นบริษัทแบบเล็กละกันนะเป็นบริษัทที่สวัสดิการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกค้าก็จะรับแบบพวกลูกค้า low low อ่ะขั้นต่ำใช่ไหม แต่ด้วยว่าที่เธอเป็นคนที่มีความสามารถนะแล้วเธอก็ทำงานที่เนี่ยไม่ค่อยดีเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นดีไซเนอร์เวลาไปติดต่องานเนี่ยเธอก็จะบอกราคาที่จริงนะครับก็คือเป็นบอกราคาที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆคือเป็นราคาที่ไม่มีการโกงลูกค้าแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีพวก interior คนอื่นใช่ไหมที่เป็นคู่แข่งเธอแล้วกันเป็นอันดับหนึ่งของบริษัท เวลาบอกราคาลูกค้าเนี่ยก็จะบอกราคาถูกๆนะซึ่งพอบอกราคาถูกๆแล้วใช่ไหมลูกค้าก็จะไปหาอีกคนนึงแต่ว่าเวลาตกแต่งเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีการบวกนู่นบวกนี่เพิ่มจนสุดท้ายราคาเนี่ยมันก็จะแพงกว่าของนางเอกหรือไม่บางทีก็อาจจะมีการใช้วัสดุราคาถูกพูดง่ายๆคือมีการโกงกินลูกค้าซึ่งตรงนี้เองใช่ไหมมันก็เลยทำให้กู่เมี่ยวอี้เนี่ยขายงานไม่ค่อยได้และทีนี้เรื่องราวมันก็จะเริ่มต้นที่ตัวของนางเอกนะครับผมมีไอดอลของเธอก็คือเป็น interior ที่ชื่อดังคนหนึ่ง เขาเนี่ยจะมาบรรยายที่มหาลัยแห่งหนึ่งใช่ไหมตัวเธอซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกติดตามผลงานของ interior คนนี้มากพูดง่ายคือหลงรักเขาตั้งแต่เขามาบรรยายที่มหาลัยบ้านนอกที่เธอเรียนอยู่จนกระทั่งเธอเข้ามาทำงานที่เมืองปักกิ่งคือเมืองหลวงแล้วพอรู้ว่าเขาจะมาบรรยายที่นี่เธอก็เลยไปที่มหาลัยแต่ในตอนที่เธอไปเนี่ยเธอก็แต่งตัวนะครับด้วยความที่เป็นหน้าเด็กนะเธอก็เลยแต่งตัวมันก็เลยทำให้ใครคิดว่าเธอเป็นนักศึกษา แล้ววันนั้นเองมันก็เจอผู้ชายคนนึงมาหาเรื่องผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าเศร้าหยวนเป็นพระเอกของเรื่องสาเหตุที่เศร้าหยวนหรือพระเอกเนี่ยมาหาเรื่องเธอเพราะว่าคิดว่าเธอเนี่ยเป็นนักศึกษาโรคจิตสาวคนหนึ่งที่หลงรักเขาแล้วชอบพิมพ์ข้อความมาหาเขาตอนดึกดื่นๆทำให้เขาไม่ได้นอนส่วนสาเหตุที่พระเอกไม่สามารถปิดมือถือได้เพราะพ่อเขาจะป่วยเป็นโรคหัวใจเขาเลยต้องรับข้อความตลอด ตรงนี้เองพระเอกก็มาด่านางเอกนะครับผมแล้วก็ไปนางเอกก็ไม่สนใจนางเอกก็ไปหาอาจารย์ interior คนที่เธอชอบซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปหล่อก็อายุประมาณมากกว่าเธอประมาณสักห้าปีสิบปีประมาณนั้นนะในขณะที่ตัวนางเอกเนี่ยก็ประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เพื่อง่ายคือเป็น interior เพิ่งจบใหม่แล้วก็มาทำงานการทำงานของนางเอกใช่ไหมนางเอกก็จะเปลี่ยนไปหลายบริษัทมากเพราะเข้ากับคนไม่ได้แล้ววันหนึ่งปรากฏว่าตัวของพระเอกเนี่ยก็มาฝึกงานที่บริษัทนางเอกมาเป็นเซลล์ให้กับนางเอกเพราะว่าทีมของนางเอกเนี่ยยอดขายต่ำพอมีคนใหม่มาก็เลยจับยัดเข้ามาเป็นเซลล์ของทีมนางเอกพอนางเอกเห็นพระเอกปุ๊บใช่ไหมก็ไม่พอใจแต่ด้วยความที่เป็นคนทำงานด้วยกันเธอก็ไม่สนใจอะไรแล้วมันจะมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งในขณะที่นางเอกกำลังไป present ขายใช่ไหมคือแล้วทีนี้มันจะมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะก็คือพระเอกเนี่ยสามารถไปหาลูกค้าให้นางเอกเรียบร้อยแล้วนางเอกก็ไป present งานก็คือไปดีไซน์แล้วก็บอกราคาค่าตกแต่งไป ปรากฏว่าในยามที่กำลังบอกเนี่ยคุณป้าท่านนี้นะครับก็ไปเจอคู่แข่งของนางเอกคู่แข่งของนางเอกก็เสนอราคาถูกกว่าก็เลยย้ายไปหาคู่แข่งนางเอก มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยไม่พอใจแล้วพระเอกก็ยิ่งไม่พอใจนางเอกที่เสียลูกค้าไปก็มีการทะเลาะกันนางเอกก็เลยบอกประมาณว่าการที่บอกราคาถูกแล้วมาหลอกขายราคาแพงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เธอไม่ทำมันผิดจรรยาบรรณเธอถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องปกติในวงการธุรกิจ interior อยู่แล้วก็ตาม พระเอกก็เลยย้ายไปอยู่กับเซลล์คนนั้นนะครับจริงๆที่พระเอกย้ายไปเนี่ยคือไปดูแลคุณป้าท่านนั้นนะให้คุณป้าท่านนั้นเนี่ยได้ของดีได้ของตรงสเปคและได้ของราคาถูกพูดง่ายๆคือให้บวกน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ซึ่งตรงนี้ตอนแรกนางเอกก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกทรยศประกอบกับว่ามีความแค้นอยู่ที่เขามาด่าเธอที่มหาลัยด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้นางเอกไม่พอใจก่อนที่ผลสุดท้ายแล้วใช่ไหมตัวของพระเอกจะกลับมาพร้อมกับว่าตัวของนางเอกเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป้าหมายแล้วตัวของนางเอกเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายก็คือว่าด้วยฝีมือและสติปัญญาของเธอนะการที่คู่แข่งของเธอเนี่ยจับพวกลูกค้ารายระดับต่ำใช่ไหมแต่ว่าด้วยตัวของนางเอกเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียมีฝีมือเธอสามารถจับลูกค้าระดับกลางหรือระดับสูงได้การจับลูกค้าระดับกลางหรือระดับสูงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะจับได้จำนวนน้อยกว่าแต่ว่ากำไรมันมากกว่าเพราะฉะนั้นนางเอกก็สามารถออกแบบตรงนี้แล้วก็ไปขายโครงการใหม่ๆได้ ซึ่งพอนางเอกขายได้ผ่านใช่ไหมนางเอกก็รอดจากการที่จะต้องโดน retire คือโดนไล่ออกแล้วเธอก็สามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ด้วยนี่คือการร่วมมือของพระเอกกับนางเอกเพราะว่าพอหลังจากที่พระเอกเสร็จโครงการของคุณป้าคนนั้นแล้วกลับมาช่วยนางเอก มันก็เลยทำให้สองร่วมมือกันและสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับมาหาเรื่องที่บริษัทมาโวยวายใช่ไหมไม่มี interior คนไหนสามารถดีไซน์ให้คุณลุงคนนั้นถูกใจได้มันก็เดือดร้อนมาถึงนางเอกพอพูดคุยกับนางเอกอีกฝ่ายนึงก็จะมีการทดสอบความอดทนอะไรประมาณนี้นางเอกก็ผ่านสุดท้ายนางเอกก็ได้ดีไซน์งานนี้พอดีไซน์งานนี้เสร็จก็ไปที่บ้านอีกฝ่ายหนึ่งพอนางเอกไปที่บ้านของคุณลุงทั้งนั้นก็ปรากฏว่าบ้านนี้มันถูกดีไซน์เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าทำการรื้อแล้วดีไซน์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นการสิ้นเปลืองแล้วพอนางเอกเห็นดีไซน์ในบ้านนั้นปุ๊บนางเอกก็จำได้ทีว่าดีไซน์เนี้ยมันเป็นดีไซน์ของ interior ที่เธอหลงรักมันก็เลยทำให้นางเอกติดต่อไปหา interior ท่านนั้นแต่พอนางเอกติดต่อไปปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่านางเอกเนี่ยหลอกเงินหลอกพ่อของเขามันก็เลยทำให้ยื่นทนายมาที่บริษัทแล้วก็มีการพูดคุยมีการเจรจาจนกระทั่งได้รับรู้เลยว่าการที่คุณลุงท่านนั้นเนี่ยต้องการที่จะดีไซน์บ้านใหม่เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่พอใจลูกชายคือว่าลูกชายเนี่ยทำงานหนักมากนะครับทำงานแล้วก็ไม่ได้สนใจพ่อประกอบกับก็ทะเลาะกับพ่อด้วยเพราะในวัยหนุ่มเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้เลยทำให้แม่ตรอมใจพอลูกเติบโตมาก็เลยห่างเหินกับพ่อมีอคติกับพ่อนิดหน่อยแค่ทำงานแล้วให้เงินพ่อเฉยมันเลยทำให้พ่อกับลูกเนี่ยนะครับเข้าหน้ากันไม่ติดอันนี้เป็นมุมในการทะเลาะกัน
พอแก้ปัญหาระหว่างพ่อลูกเสร็จนางเอกก็เลยเสนอในการใช้เฟอร์นิเจอร์มาช่วยเสริมในการดีไซน์ภายในก็คือจะไม่มีการแก้การตกแต่งภายในแต่มีการเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเสริมทำให้การตกแต่งภายในมันดูดีและเด่นขึ้น
ทำให้ผู้อยู่อาศัยถูกใจและสบายใจ พอนางเอกมาทำงานที่นี่ไหมพระเอกก็เริ่มเห็นแล้วว่านางเอกเนี่ยนะครับรัก interior ท่านนั้นพูดง่ายคือหลงรักแบบบูชาเป็นไอดอลเนี่ยเขาก็เลยเศร้าหมองอะครับไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยอยากจะมา แต่ก็ติดว่าคุณลุงท่านนั้นเนี่ยเป็นคนใจดีก็พูดคุยกับนางเอกพูดคุยกับพระเอกเนี่ยใช่ไหมมันก็เลยทำให้สนุกสนานก็มาช่วยงานเรื่อยๆ จนกระทั่งงานเสร็จเนี่ยพระเอกก็ไม่ค่อยอยากจะมาแล้ว ในขณะที่นางเอกก็จะมาบางครั้งนะครับเพราะว่าคุณลุงท่านเนี่ยชวนมากินข้าวอะไรมาเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์กันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันจะเกิดเคสเคสหนึ่งเป็นเคสที่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับมีลูกสาวน่ารักอ่ะเป็นเด็กน้อยนะมาเพื่อให้นางเอกออกแบบให้แน่นอนว่าในขณะที่นางเอกใช่ไหมกำลังขายงาน
ก็โดนคู่แข่งแย่งงานไปอีก
เพราะว่าครอบครัวนั้นเนี่ยมันงกใช่ไหมพอนางเอกโดนคู่แข่งแย่งลูกค้าไปไม่เท่าไหร่พออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในห้องที่ตกแต่งเสร็จก่อนตกแต่งเนี่ยนางเอกก็บอกแล้วนะว่าเออก่อนที่จะย้ายเข้าไปใช่ไหมมันควรจะทิ้งเวลาสักประมาณเดือนหรือสองเดือนให้สีมันแห้งให้สารเคมีมันแห้งก่อนมันจะได้ปลอดภัยต่อเด็กแต่ว่าครอบครัวนั้นเนี่ยอยากจะประหยัดก็เลยย้ายเข้าไปก่อนผลก็ปรากฏว่าเด็กเนี่ยกลายเป็นลูคีเมียแล้วก็เสียชีวิตครอบครัวนั้นก็เลยมาฟ้องร้องเพื่อที่จะเรียกค่าเสียหาย ในช่วงนั้นเองใช่ไหมนางเอกก็คิดว่าคู่แข่งเนี่ยมีความผิดแน่นอนมีการลดสเปคมีอะไรแต่ปรากฏว่าคู่แข่งเนี่ยไม่ได้ลดสเปคแล้วก็ใช้สเปคตามที่นางเอกจับทุกอย่างมันก็เลยทำให้นางเอกกับคู่แข่งเนี่ยโดนพ่อแม่ของเด็กฟ้องร้องแล้วสังคมออนไลน์ก็เลยลุมประนามนะครับพิมพ์ข้อความด่านางเอกกับคู่แข่งของนางเอกว่าเป็น interior ที่เลวร้ายทำให้ทั้งสองนะโดนบริษัทตัดหางนะครับก็คือบริษัทให้ทั้งสองพักงานไปก่อน
ถึงแม้ว่าตอนหลังศาลจะตัดสินให้พวกนางเอกชนะ
ตัวของนางเอกกับคู่แข่งจะได้กลับมาทำงานที่บริษัทเดิมก็ตามแต่นางเอกตัดสินใจแล้วว่านางเอกจะไม่ทำงานที่นี่ต่อเพราะบริษัทอย่างเงี้ยมันเป็นบริษัทที่ไม่ดีซึ่งในระหว่างที่นางเอกกำลังโดนโจมตีก่อนที่ศาลจะตัดสินว่านางเอกเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมมันก็ปรากฏว่ามันจะมีพวกเกรียนอินเทอร์เน็ตนะมาคุกคามนางเอกพอรู้ว่าห้องของนางเอกอยู่ที่ไหนก็จะมีการส่งพวกพวงหรีดมีการดุด่าว่ากล่าวอะไรหลายอย่างถึงขนาดด่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าทำไมให้คนใจดำเห็นแก่เงินอย่างนางเอกเนี่ยพักอยู่ที่นี่มันเลยเดือดร้อนทำให้นางเอกต้องย้ายออกทีนี้นางเอกไม่ได้อยู่คนเดียวนางเอกอาศัยอยู่กับเพื่อนที่เป็น roommate นะครับซึ่งเพื่อนที่เป็น roommate เนี้ยก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งพูดง่ายคือจะเป็นตัวเอกในอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวค่อยกล่าวถึงทีหลังแล้วกันซึ่งมันทำให้ทั้งสองเนี่ยต้องย้ายออกจากที่นี่แล้วคนที่หาห้องให้กับนางเอกอยู่ก็คือเป็นพระเอกของอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือคู่กับเพื่อนของนางเอกไปพอทั้งสองย้ายมาปุ๊บแล้วพอเรื่องเคลียร์หมดปุ๊บนางเอกก็ต้องหางานใหม่แต่โดยว่าที่นางเอกเนี้ยโดนโจมตีจากคดีฟ้องร้องมามันเลยทำให้นางเอกไม่สามารถไปสมัครงานที่ไหนได้ ประกอบกับมันก็จะมีบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทออกแบบภายในซึ่งค่อนข้างใหญ่นะในเมืองนี้เป็นบริษัทอันดับหนึ่งในเมืองแล้วกันบริษัทนี้จริงๆแล้วเป็นบริษัทของแม่พระเอกนะครับ พอรู้ว่านางเอกจะไปสมัครที่นี่พระเอกก็เลยยื่นเอกสารให้พูดง่ายๆคือบังคับให้ช่วยเหลือรับนางเอกเข้ามา แล้วบริษัทนี้มันจะเป็นบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเพื่อนของนางเอกก็ทำงานอยู่ตรงนี้ด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าพระเอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับเพื่อนนางเอกใช่ไหมสองคนนี้มาทำงานช่วยบริษัทของแม่พระเอกในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เข้าตลาดทรัพย์ ซึ่งตอนแรกเพื่อนของนางเอกก็ต้องการจะช่วยนางเอกใช่ไหมแต่ว่าพระเอกเนี่ยไปขอร้องก่อน มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยได้ช่วยเหลือนางเอกแทน ก็จะมีการฝากงานเข้าไป ซึ่งนางเอกก็จะไปอยู่ทีมที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่เก่งกาจที่สุด มันจะมีอาจารย์ที่เก่งกาจอยู่คนหนึ่งพอรู้ว่านางเอกเนี่ยโดนฝากงานเข้ามาก็ไม่พอใจ เพราะเขาไม่ชอบเด็กเส้น มันก็เลยทำให้ช่วงแรกเนี่ยนางเอกไม่มีงานเลย พอไม่มีงานเลยก็เดือดร้อนไปถึงพระเอกอีก พระเอกก็เลยเอาเงินเก็บตัวเองเนี่ยมาซื้อห้องห้องหนึ่งแล้วก็ให้นางเอกออกแบบทำให้นางเอกรับงานได้ พอนางเอกรับงานได้ปุ๊บ มันก็เลยทำให้นางเอกมีผลงานและผ่านการประเมินในเดือนแรก แล้ว interior ที่นางเอกชอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลงรักนางเอกแล้วนะ ค่อยๆรักนางเอกก็คือชื่นชมที่นางเอกมีความสามารถใช่ไหมก็เลยช่วยเหลือโดยการเอาแบบห้องนี้ที่นางเอกออกแบบเนี่ยไปเสนอให้ ผลปรากฏว่าแบบนี้มันได้รางวัลชนะเลิศ ในขณะที่ interior ที่นางเอกหลงรักใช่ไหมก็ชนะเลิศด้วย แต่ว่าเป็นคนละสาขากัน เพียงแต่ว่าแบบของอาจารย์คนนั้นที่นางเอกหลงรักเนี่ยมันไปเหมือนกับคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น interior จากต่างประเทศ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโดนคอรหาว่าก๊อปผลงานมา แต่ว่านางเอกเนี่ยจำได้ว่าเฮ้ยแบบนี้มันคุ้นๆนะ ก็เลยไปที่บ้านของคุณลุงที่เป็นพ่อของ interior ที่เธอชอบใช่ไหมไปดูสมุดวาดภาพที่พ่อของอีกฝ่ายหนึ่งเก็บไว้ ดูปุ๊บมันเนี่ยมันก็เคยเป็นแบบที่อีกฝ่ายหนึ่งออกแบบมา มันก็เลยทำให้รับรู้ไงว่าเขาเคยออกแบบในวัยเด็กแบบนี้จริงๆ มันมีสไตล์คล้ายกัน มันก็เลยทำให้เขาพ้นข้อกล่าวหา แล้ว interior คนนี้ใช่ไหมในขณะที่นางเอกมีเรื่องใช่ไหมเขาก็เคยอยากให้นางเอกเนี่ยมาทำงานด้วย เพียงแต่ว่านางเอกไม่ไปทำงานด้วย เพราะว่านางเอกเนี่ยเลือกที่จะเติบโตในแบบของเธอมากกว่า คือเธอมีความสามารถ เธอไม่อยากจะไปทำงานที่เดียวกับเขา ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เป็นสาวสวยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยเรียนที่มหาลัยเดียวกับนางเอกที่ต่างจังหวัด แล้วก็หลงรัก interior คนนี้เหมือนกัน แล้วในวันที่ interior คนนี้มาบรรยายที่มหาลัยของเธอใช่ไหมที่เป็นเหตุผลที่ทำให้นางเอกหลงรัก ปรากฏว่า interior คนนี้ป่วยเพราะทานอาหารแล้วเป็นพิษ ครูก็เลยให้นางเอกเนี่ยมาต้มโจ๊กให้ เพื่อที่จะให้ interior คนนี้ แต่ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้ก็อาศัยจังหวะที่นางเอกเผลอนะครับ ก็คือแจ้งว่ามีคนมาหานางเอก แล้วก็ขโมยโจ๊กไปให้ interior คนนี้ มันก็เลยทำให้ interior คนนี้คิดว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนเอาโจ๊กมาให้ ก็เลยมาทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่ พูดง่ายคือมาทำตัวเป็นเมียนะครับ เป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นเมีย ซึ่ง interior คนนี้ก็มีนิสัยคล้ายพ่อนะ ก็คือเป็นสุภาพบุรุษ ก็คือให้ความหวังผู้หญิงไปทั่ว ไม่กล้าปฏิเสธอีกฝ่ายหนึ่ง ตรงนี้เองนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้นางเอกรู้ว่าผู้ชายคนนี้นะ ไม่ได้รักใครจริง อันนี้ครับเป็นสิ่งที่นางเอกคิด มันก็เลยทำให้นางเอกค่อยๆห่างไปจากผู้ชายคนนี้นะ นับถือเขาในฐานะที่ว่าเป็นคนเก่งในฐานะ interior ที่เธอชื่นชมเฉยๆแต่ความรักความผูกพันเนี่ยก็ค่อยๆถ่ายมาหาพระเอก แล้วก็เริ่มคบกับพระเอกเป็นแฟน ในเวลานั้นเองนางเอกที่ทำงานก็ได้รับการยอมรับจากหัวหน้าเธอถึงขนาดได้รับการปกป้องให้เป็นลูกศิษย์ เวลามีคนมาหาเรื่องใช่ไหม แล้วทีเนี้ยความรักของพระเอกกับนางเอกเนี่ยพอมันสุกงอมปุ๊บแต่ว่าด้วยความที่ตระกูลของพระเอกครับเป็นตระกูลผู้ดีเป็นตระกูลคนรวยแม่กับพ่อเนี่ยไม่สามารถยอมรับนางเอกที่เป็นคนจนได้ พอรู้ว่าคบกันก็ไม่พอใจ แล้วตัวแม่เนี่ยก็สืบทราบได้นะครับว่าจริงๆแล้วนะการที่นางเอกเข้ามาทำงานให้เนี่ยพระเอกเป็นคนฝากผลงานชิ้นแรกที่ได้มาใช่ไหมก็เป็นเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยไปซื้อห้องมาให้นางเอกตกแต่งเอก แล้วมันก็จะมีข่าวลือหลายๆอย่างครับมันก็จะมีข่าวลือที่นางเอกโดนใส่ร้ายจากผู้หญิงที่หลงรัก interior ใช่ไหมเพราะ interior ที่นางเอกชอบใช่ไหมสุดท้ายในบริษัทเขาเนี่ยก็จะมารวมกับบริษัทแม่ของพระเอกกลายเป็นบริษัทเดียวกัน มันก็เลยเจอผู้หญิงที่เหมือนเป็นไอชาคนนั้นก็มาใส่ร้ายนางเอกว่านางเอกเนี่ยยอมมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตาเพื่อที่จะได้โดดเด่นในวิชาชีพนี้มันก็เลยยิ่งทำให้แม่ของพ่อเอกเนี่ยไม่พอใจเขาอีกถึงขนาดพอมีเรื่องปุ๊บก็ไล่นางเอกออกแล้วอาจารย์ที่ดูแลนางเอกใช่ไหมก็คือเป็นหัวหน้า interior อันดับหนึ่งของบริษัทแม่นางเอกเนี่ยก็มาปกป้องนางเอก ก็เลยลาออกตามไปมันก็เลยทำให้ทีมงานทีมนี้ครับลาออกไปพร้อมกับนางเอกประมาณ สามสี่ คนและทีนี้ความรักของนางเอกกับพระเอกเนี่ยมันก็ยังจูนเขาไม่เข้าเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยก็ไม่กล้ายอมรับกับแม่นะว่าเขารักนางเอกเวลาเจอกันเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไร แล้วแม่ก็รู้ทันด้วยเพราะแม่ก็เหมือนกับว่าจัดฉากนะให้คนนะไปตามนางเอกมาแล้วก็มีการถามพระเอกต่อหน้าพอพระเอกไม่ยอมรับนางเอกก็มีความรู้สึกว่าพระเอกนะยังไม่กล้ายอมรับความรักของเธอกับแม่ใช่ไหมนางเอกก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกกับพระเอกแล้วกันเพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนางเอกก็ออกจากบริษัทพอดีใช่ไหมนางเอกก็เลยไปตั้งบริษัทตัวเองได้อาจารย์เนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนในขณะที่ตัวพระเอกเนี่ยก็ต้องทำตามที่แม่สั่งไปเรียนต่างประเทศแล้วเวลาก็ผ่านไปห้าปีซึ่งในเวลาห้าปีเนี่ยบริษัทของนางเอกก็เติบโตไปมากนะซึ่งนางเอกเนี่ยได้อาศัยความรู้ที่พระเอกเคยบอกก็คือว่าเธอเนี่ยควรจะเรียนเกี่ยวกับการบริหารด้วยรู้ว่าในโลกต่อไปเนี่ยมันจะกระแสอินเทอร์เน็ตจะมาอย่างแรงมันก็เลยทำให้นางเอกก้าวหน้าบริษัทอื่นก็คือนางเอกเนี่ยเริ่มหาลูกค้าทางเน็ตแล้วก็กลายเป็นผู้ครอบครองลูกค้าทางเน็ตมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับในเวลาออกแบบอะไรพวกนี้ง่ายๆคือนางเอกจะมีโปรแกรมพวกนี้ทำให้นางเอกสามารถรับงานได้เร็วกว่าบริษัทอื่นๆต้องบอกก่อนนะว่าบริษัทของแม่พระเอกใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทอันหนึ่งแต่ว่าเป็นบริษัทหัวโบราณคือทำงานหัวแบบหัวโบราณอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือว่าจะทำงานแบบว่าลูกค้าต้องเดินเข้าไปหามีการขายงานตามรูปแบบเก่าๆมีการประมูลงานตามรูปแบบเก่าประมาณนี้ในขณะที่บริษัทของนางเอกเนี่ยเป็นบริษัทที่ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตลูกค้าสามารถเข้าไปในเว็บออกแบบแล้วก็คำนวณเงินอะไรได้เสร็จสรรพมันเลยทำให้นางเอกเนี่ยได้ลูกค้ากลุ่มใหม่แล้วก็เติบโตไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีพวกธุรกิจโรงแรมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มานางเอกเนี่ยซึ่งได้อาศัยความร่วมมือกับพระเอกที่พระเอกกลับมาจากต่างประเทศแล้วมาตั้งบริษัทเงินทุนมาช่วยเหลือดูแลนางเอกมาร่วมมือกันมันก็เลยทำให้บริษัทของนางเอกสามารถเข้าถึงบริษัทเงินทุนของพระเอกได้ซึ่งพระเอกเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็อาศัยเส้นสายของคนที่พระเอกรู้จักนะสามารถเข้าไปในสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือสามารถประมูลงานพวกคอนโดอะไรหรูๆได้พูดง่ายคือตรงนี้มันก็เลยทำให้บริษัทของนางเอกเติบโตแล้วสิ่งต่อไปก็คือมันจะมีบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งซึ่งบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี้ยมันจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี เอ ไอ มาผสมนะครับแต่ว่าเจ้าของบริษัทคนนี้เป็นหญิงสาวที่หย่ากับสามีสามีพอหย่าปุ๊บก็ไปทำบริษัทเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มี เอ ไอ นางเอกก็เลยไปติดต่อทั้งบริษัทของผู้หญิง แล้วก็บริษัทผู้ชายที่เป็นสามีภรรยากันให้ทั้งสองเนี่ยมาคืนดีกัน เพื่อที่จะมาร่วมมือกับนางเอกพูดง่ายๆคือเป็นการร่วมมือบริษัทอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าพอนางเอกเนี่ยขยายธุรกิจแล้วใช่ไหมนางเอกก็ได้รับการยอมรับนะครับกลายเป็นบริษัทอันดับหนึ่งแทนที่บริษัทแม่ของพระเอกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนี้นะเวลามันผ่านไป ห้า ปีพ่อของพระเอกเนี่ยก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะมันก็เลยทำให้แม่ของพระเอกเนี่ยเริ่มยอมรับตัวของนางเอก ทั้งในฐานะของนักธุรกิจและในฐานะของลูกสะใภ้พูดง่ายๆคือเริ่มยอมรับกันไปกันมา ประกอบกับบริษัทแม่ของพระเอกเนี่ยก็มีการลงทุนเพิ่ม ลงทุนโดยการเพิ่มคลังสินค้า ซึ่งพอมันมาร่วมกับบริษัทของนางเอกปุ๊บมันก็เลยทำให้นางเอกสามารถกระจายไปตามเมืองต่างๆ ได้จากที่ปกติเนี่ยกระจุกอยู่ที่ปักกิ่งใช่ไหมก็สามารถขยายไปตามเมืองรอง เมืองรองก็สามารถขยายไปเมืองย่อยๆจนสุดท้ายกลายเป็นบริษัทใหญ่ระดับประเทศนะครับผมแน่นอนว่าพอแม่ไฟเขียวใช่ไหมพระเอกกับนางเอกนะครับที่สามารถผ่านอุปสรรคอะไรมาได้เนี่ยก็มากลับมารักกันแล้วก็แต่งงานกันนะครับผมเรื่องราวของดีไซน์รักคุณนักออกแบบเนี่ยมันก็จะจบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องดีไซน์รักคุณนักออกแบบนะครับผมมันจะเป็นเรื่องราวความรักของพระเอกกับนางเอกนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของนางเอกเนี่ยก็คือเป็น interior นะครับตอนแรกเนี่ยมองพระเอกเหมือนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะเป็นน้องชายแต่ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับกับความทุ่มเทของพระเอกที่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยค่อยๆรักพระเอกโดยไม่รู้ตัว แน่นอนว่าตัวของนางเอกเนี่ยจริงๆแล้วเธอมีผู้ชายที่เธอชอบอยู่ มีผู้ชายที่เป็นไอดอลเพียงแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบผู้ชายคนนั้นแล้วนะผู้ชายคนนั้นก็คือเป็นสุภาพบุรุษ ไม่กล้าปฏิเสธผู้หญิงที่เข้ามาหา มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยเริ่มเปรียบเทียบแล้วนะเออว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยรักเธอจริง ในขณะที่ผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับเป็นสุภาพบุรุษรักผู้หญิงหลายๆคนอะไรประมาณนี้นางเอกก็เลยเลือกพระเอกนะครับผมนี่คือส่วน part ความรักของนางเอกที่มีต่อพระเอก ในเวลาเดียวกันตัวของพระเอกต้องบอกก่อนนะครับ จากเด็กหนุ่มนะที่เป็นคนที่รูปหล่อนะครับ ผมใส่แว่นใช่ไหมค่อยๆจีบนางเอกนะ ค่อยๆจีบแบบในฐานะรุ่นน้องนะครับ คือนางเอกคิดเหมือนน้องชายเขาค่อยๆจีบนางเอกนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนางเอกนะ รู้ว่านางเอกชอบกินแอปเปิลเนี่ยก็ไปซื้อแอปเปิลที่ดีๆเนี่ยมาให้นางเอกกินนะครับไปเลือกแอปเปิลแบบที่ทั้งสวยอะไรเนี่ยมาให้นางเอกกินใช่ไหมก็เอาแอปเปิลมาให้ทุกวันทุกวันช่วยเหลือนางเอกหลายครั้งโดยที่นางเอกไม่รู้ตัว เป็นเพื่อนไปยืนแจกใบปลิวด้วยกัน คอยช่วยเหลือเวลาที่นางเอกเนี่ยโดนพวกคนในอินเทอร์เน็ตโจมตี คอยหางานให้กับนางเอก พอรู้ว่านางเอกเนี่ยไม่มีงานเข้ามาก็ไปซื้อคอนโดนะครับแล้วก็ให้นางเอกตกแต่งอะไรประมาณนี้ช่วยเหลือกันจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถจีบนางเอกติด แต่พอจีบนางเอกติดปุ๊บมันก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวเพราะพ่อแม่เขาไม่ยอมรับนางเอก เนื่องจากเขาเป็นคนชั้นสูง เป็นคนรวยในขณะที่นางเอกเป็นคนจน เป็นลูกจ้างในบริษัทแถมมีชื่อเสียงเสียหายเรื่องผู้ชายอีกต่างหากมันก็เลยทำให้ทั้งสองต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันเขาเนี่ยเป็นลูกแหง่ระดับหนึ่งนะในช่วงแรกนะก็คือว่าถึงแม้จะรักนางเอก คิดว่าจะหลอกพ่อหลอกแม่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอวันหนึ่งเนี่ยให้พ่อแม่ยอมรับได้ ไม่กล้ายอมรับความเป็นจริงต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่ มันก็เลยทำให้ตรงนี้แม่ใช้จุดนี้นะครับทำให้นางเอกมาได้ฟังถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ เป็นความรู้สึกที่ว่าเขาพูดต่อหน้าแม่นะก็คือยังไม่กล้ายอมรับความจริงว่ารักนางเอกต่อหน้าแม่ใช่ไหม พอนางเอกได้ยินนางเอกก็ไป แล้วเขารู้สึกผิดเขาก็เลยมาหานางเอกพอรู้ว่านางเอกฟังอยู่มาบอกว่าจะบอกความจริงกับพ่อกับแม่แต่นางเอกก็ไม่ยอมรับความรักเขาเพราะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่เขายังไม่กล้ายอมรับความเป็นจริงเนี้ยเขากับเธอเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้สิ่งที่พระเอกทำก็คือขอให้นางเอกรอแล้วกันห้าปีในช่วงห้าปีนี้เขาจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะคู่ควรกับเธอเพื่อที่จะให้ทุกคนยอมรับว่าเขาสามารถตัดสินใจเลือกที่จะแต่งงานกับเธอได้เขาก็ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกพร้อมทั้งก่อตั้งบริษัทเงินทุนขึ้นมาพอกลับมาปุ๊บก็ใช้บริษัทเงินทุนนี้มาร่วมลงทุนกับนางเอกเพื่อที่จะสนับสนุนบริษัทของนางเอกให้ใหญ่โตช่วยนางเอกในการวางแผนในการดึงบริษัทพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเข้ามา support นางเอกทำให้นางเอกได้รับสัมปทานในการออกแบบไป จนกระทั่งนะครับมีการดึงเส้นสายอะไรมากมายมาไม่ว่าจะเป็นบริษัทนู้นบริษัทนี้นะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ ไอ หรือเฟอร์นิเจอร์ เอ ไอ ที่สองสามีภรรยาหย่ากัน แล้วก็ดึงมาร่วมงานกันต้องบอกก่อนนะว่าสามีคู่นี้นะครับก็เป็นตัวเอกอีกเรื่องหนึ่งนะจะเป็นตัวเอกในเรื่อง สแกนหัวใจให้เจอรักนะครับผมเพราะว่าอาศัยจากชื่อของตัวละครนะแล้วก็บริษัทที่ทั้งสองทำนะต้องบอกก่อนนะว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวละครเดียวกันที่ว่าน่าจะเป็นตัวละครเดียวกันเพราะชื่อนางเอกเนี่ยก็ตรงชื่อพระเอกก็ตรง เพียงแต่ว่าที่บอกว่ามันน่าจะใช่นะครับมันจะมีจุดที่ขัดแย้งกับเรื่องสแกนหัวใจให้เจอรักนิดนึงก็คือว่าบริษัทของพ่อนางเอกในเรื่องนี้มันจะเป็นคนละชื่อกับบริษัทที่เกิดในเรื่องดีไซน์รักนักคุณออกแบบนะมันจะเป็นคนละชื่อกันแล้วบุคลิกนิสัยของพระเอกกับนางเอกเนี่ยอ่าตัวของพระเอกเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตัวของนางเอกเนี่ยก็อาจจะมีแปลกๆนิดนึง
เพราะอุปนิสัยบางอย่างของนางเอกในเรื่องสแกนหัวใจให้เจอรักเนี่ยมันกลับมาปรากฏในเรื่องนี้แต่กลับไม่ไปปรากฏในเรื่องเดิมมันก็เลยทำให้ดูขัดขัดกันนิดนึง
มันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นคนละมุมมองคือเวลาผ่านไปหรือว่าเป็นเพราะว่าคนเขียนได้เจตนาเพิ่มเข้ามาเพื่อให้โดดเด่นนะครับเพื่อเป็นมุกที่ทำให้สามีภรรยาคืนดีกันผมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาละกันมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับอีกเรื่องนึงก็คือสแกนหัวใจให้เจอรักนอกจากนี้เรื่องนี้มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอีกเรื่องนึงอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเพื่อนของนางเอกในเรื่องนี้ มันจะไปเป็นตัวเอกในอีกเรื่องนึงก็คือ น้ำกับไฟผลสุดท้ายคือรักซึ่งเรื่องนี้กับเรื่องนั้นนะครับพูดง่ายคือมันจะมีส่วนร่วมกันก็คือว่าตัวของเพื่อนนางเอกในเรื่องดีไซน์รักคุณนักออกแบบใช่ไหมจะมาเป็นตัวเอกในเรื่องนี้ พระเอกในเรื่องนี้ก็จะมีส่วนช่วยนะครับพูดง่ายคือมันจะเป็นเรื่องที่ดำเนินคู่ขนานกันพูดง่ายว่าพอเราอ่านเรื่องหนึ่งนะครับและอ่านอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมมันจะดำเนินในเรื่องคู่ขนานกันอาจจะเป็นการโฟกัสที่ว่าอ่าเรื่องนี้จะโฟกัสที่เพื่อนนางเอกในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งนะก็จะโฟกัสที่ตัวนางเอก แล้วก็มีความสนุกแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับคล้ายๆกันนะต้องบอกก่อนมันก็เลยทำให้เวลาอ่านเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณอ่านทีเรื่องใช่ไหมคุณก็จะรู้ spoil ของอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณอ่านคู่กันไปนะครับผมคุณก็จะได้รับมุมมองที่แตกต่างกัน เพราะบางส่วนเนี่ยในจากในเรื่องนู้นเนี่ยมันก็จะมาขยายในเรื่องนี้บางมุมจากในเรื่องนี้มันก็จะไปขยายในเรื่องนู้นพูดง่ายๆคือพอมันแบ่งเป็นสองเรื่องใช่ไหมมันก็เลยทำให้สองเรื่องนี้ครับมันมีความสนุกและมีความน่าสนใจนะครับที่เรียกได้ว่าอ่านคู่กัน เห็นถึงมุมมองความรักของสองคู่นะครับผ่านมุมมองที่ว่าคู่นี้เป็นตัวเอกอีกคู่หนึ่งเป็นคู่รองพอกลับกันก็มาอีกคู่หนึ่งเป็นคู่เอกคู่นี้เป็นคู่รองมันเลยทำให้มีความสนุกในการอ่านสองเรื่องนะต้องบอกก่อนว่าน้ำกับไฟผลสุดท้ายเจอรักเนี่ยความยาวมันหกเล่มจบทั้งสองเรื่องนะครับราคามันก็เล่มละสามร้อยเก้าสิบเก้านะพูดง่ายๆคือสองเรื่องเนี้ยถ้าเกิดรวมๆกันจริงใช่ไหมมันก็ประมาณสิบเล่มจบอะ เรียกได้ว่าเกิดใครชอบนักเขียนคนนี้ครับก็อ่านได้ฟินๆไปเลยทีนี้เรามากลับมาเรื่องนี้ก่อนนะครับพูดง่ายๆคือพระเอกใช่ไหมหลังจากที่กลับมาช่วยเหลือแล้วเนี่ยก็ทำให้บริษัทของนางเอกยิ่งใหญ่ แล้วก็ยกระดับฐานะของนางเอกขึ้นมาให้ทัดเทียมและเหนือกว่าแม่ตนเองพูดง่ายๆคือพระเอกเป็นลูกชายที่เอาใจออกห่างครอบครัวมาช่วยเหลือผู้หญิงอย่างเดียว จนกระทั่งสุดท้ายนะแม่กลายเป็นรองแล้วก็ต้องยอมรับนางเอกแล้วก็แต่งงานกันกับเป็นการจบในเรื่องนะครับของคู่นี้ไป มันก็เลยทำให้นะครับเรื่องนี้เออมันจะเห็นถึงพระเอกที่มีความพยายามมีความรักจริงแม้จะอายุน้อยกว่าแต่ก็อาศัยเรียกได้ว่าจีบไปเรื่อยๆจีบจนนางเอกใจอ่อนทำดีไปเรื่อยจนนางเอกเข้าใจว่าเออเขารักจริงอันนี้เป็นลักษณะของพระเอกเรื่องนี้ครับมันเลยทำให้เวลาอ่านเรื่องนี้ครับคุณจะได้ฟินถึงความรักของคู่พระเอกนะครับที่ว่าเออพระเอกทุ่มเทแค่ไหนนางเอกเนี่ยค่อยๆรับรู้ถึงความดีของพระเอกค่อยๆเปลี่ยนใจมารักนะครับมันเลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกและมีความน่าสนใจ สำหรับสำนวนภาษาการแปลนะต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นผลงานของคนเขียนคนเดียวกันทั้งสามเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์รักคุณนักออกแบบน้ำกับไฟผลสุดท้ายคือรักหรือแม้แต่สแกนหัวใจให้เจอรักใช่ไหมทั้งสามเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลงานของคนเขียนคนเดียวกัน แต่ว่าการแปลนะครับทั้งสามเรื่องนี้กลับใช้คนแปลคนละคนกันหมดเลย มันเลยทำให้นะครับการออกเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคอะถ้าเป็นชื่อตัวละครเนี่ยมันออกอย่างชัดเจน แต่พอเป็นชื่อบริษัทเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นบริษัทเดียวกันหรือเปล่าเพราะมันมีบริบทหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันนะอย่างบริษัทของคู่สามีภรรยาที่เป็นตัวเอกของสแกนหัวใจให้เจอรักใช่ไหม ในนั้นเนี่ยผมอ่านเนี่ยมันคนละชื่อกับในเรื่องนี้นะ ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนชื่อในภายหลังหรือเปล่าผมไม่รู้ไงแต่ว่าบริษัทมันคนละชื่อกัน แล้วสเกลของบริษัท สเกลบริษัทในเรื่องสแกนหัวใจให้เจอรักเนี่ยบริษัทเนี่ยมันให้อารมณ์ประมาณว่าเป็นบริษัทระดับประเทศ แต่ว่าพอมาในเรื่องดีไซน์รักนักออกแบบเนี่ยบริษัทมันให้อารมณ์เป็นบริษัทสไตล์ที่ว่าเป็นบริษัทที่ในภูมิภาคปักกิ่งอะไรประมาณนี้คือสเกลบริษัทมันลดลงมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกชัวร์ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่โลกคู่ขนานหรือว่าแค่หยิบยกมาเฉยๆซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียก็คือ อาจจะเป็นจุดบอดของนักเขียนนะแต่ถ้าเกิดเราตัดเรื่องสแกนหัวใจให้เจอรักออกไปมันก็จะไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันก็คือโฟกัสเป็นเรื่องๆไปนะครับคือตัดเรื่องนู้นไปเลยก็แค่ว่าเป็นการหยิบยกตัวละครและบุคลิกตัวละครของบางส่วนเรื่องนั้นเนี่ยมาใช้ในเรื่องนี้ อาจจะเป็น multiverse เดียวกัน หรืออาจจะเป็นคนละ multiverse ก็ช่างมันไป ซึ่งมันก็เหมือนเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ตัวของนางเอกเนี่ยไปช่วยให้คู่สามีภรรยาคู่นั้นเนี่ยกลับมารักกัน มันก็เป็นความรู้สึกฟินอีกอย่างหนึ่งอะที่ทำให้เราเห็นมุมมองของนางเอกอีกเรื่องหนึ่งหลังจากแต่งงานไปแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงกลับมาคืนดีมีปัญหาอะไรเปล่าเงี้ยมันก็ช่วยได้นะครับผมทำให้เราหายคิดถึงอีกเรื่องหนึ่ง และอีกอย่างนึงนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปไงว่า เรื่องนี้มันจะมีปัญหาเชิงอรรถใช่ไหมแต่ต้องยอมรับนะครับผมอันนี้เป็นความโง่ส่วนบุคคลของผมนะครับที่ปกติเนี่ยไม่ค่อยอ่านพวกอีบุ๊กใช่ไหมผมก็คิดว่ามันไม่มีเชิงอรรถมาให้ มันก็เลยทำให้ด่าไปตั้งหลายเรื่องนะต้องบอกก่อนอันนี้เป็นความโง่ส่วนบุคคลแต่ก็ยังมีนะครับคือได้แฟนนะครับมาคอมเมนต์ให้นะครับทำให้รู้ว่าจริงๆนะครับพวกอีบุ๊กเนี่ยการที่จะดูเชิงอรรถนะตรงนี้มันจะมีสีฟ้าไหมเรากดไปใช่ไหมมันก็จะขึ้นเชิงอรรถมาให้นะครับคืออันนี้มันเป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้นะจากการที่มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับพูดง่ายๆคือมาเฉลยความโง่ให้ผมเนี่ยจากคนที่ตอบกระทู้มาให้นะครับทำให้รู้ว่าการอ่านอีบุ๊กเนี่ยมันมีวิธีเปิดเชิงอรรถแบบนี้นะครับก็คือกดใช่ไหมมันก็เปิดดูนะครับพูดง่ายๆคือมีคำอธิบายมีอะไร ใครไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่ผมไม่มีนะครับผมมันก็ต้องขอบคุณท่านท่านนั้นด้วยครับที่อุตส่าห์ช่วยเหลือนะครับแนะนำคนโง่อย่างผมนะครับผมมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันไม่มีข้อติแล้วนะจากที่เคยติหลายๆอย่างเรื่องเชิงอรรถใช่ไหมก็พูดง่ายคือ ตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับเชิงอรรถเนี่ยมันไม่มีข้อติแล้ว การอ่านการแปลอะไรของนักพิมพ์นี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับคุณภาพแจ่มใสใช่ไหมมันลื่นไหลอยู่แล้วมันเลยทำให้เรื่องนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า เวลาเราอ่านใช่ไหมค่อนข้างที่จะ work นะสนุกอ่ะแล้วก็ข้อดีนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าพอมันเป็นพวกอีบุ๊กใช่ไหม เวลาเราอ่านถึงหน้าไหนใช่ไหมเราก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นพัฒนาการของยุคใหม่นะซึ่งคนยุคเก่าอย่างผมที่อ่านหนังสือเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องปรับตัวให้คุ้นชินแล้วกันมันเลยทำให้เรื่องนี้นะครับมันมีความสนุกมีความลื่นไหลในการอ่าน rank ที่ผมให้ในการอ่านนะผมให้ rank A บวกนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องดีไซน์รักคุณนักออกแบบนะถ้าเกิดคุณอยากได้นางเอกนะครับเป็นคนที่เป็นผู้หญิงเก่งมีอุดมการณ์ยึดในความถูกต้องค่อยๆทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งบริษัทยิ่งใหญ่นะครับผม ส่วนพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่รักจริงคอยช่วยเหลือคอย support นางเอกต่างๆแน่นอนว่าช่วงแรกเขาอาจจะไม่มีความกล้าแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็อาศัยความรู้สึกของตัวเองความรักของตัวเองสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาจนกระทั่งรักนางเอกได้ทำให้ทุกคนยอมรับถึงความรักของเขามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เวลาอ่านเราต้องลุ้นเอาใจช่วยทั้งพระเอกนางเอกให้สมหวังในความรักและหน้าที่การงานฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจนได้ครองคู่กันมันจึงเป็นอีกเรื่องนึงครับที่ทำให้เราอ่านสนุกและชวนติดตามนะครับผมขอบคุณนะครับ